หลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ
เต็มสิบ
ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมาก ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ ก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หก หกสิบสาม แล้วค่ะ
หกสิบสาม เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังคุณป้าคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวนก็นะคะ วันนี้นะคะ คุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ แล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้า ๆ เนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้ว
ค่ะเพราะว่า
นะคะ
เพราะว่าดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้า
อืม
ๆ ต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลย ค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วย วูบด้วย เข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย เซิร์ชหาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไง ลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ในกูเกิล
อืม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ไอ้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ย คือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วย ดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มัน มันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแล ใช่ไหม
อา
ก็เลยเอา
ค่ะ
เค โอ เนี่ย เออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ สตัด ตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมา
ค่ะ
เลือกมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
เออ พอ พอทานได้ แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทาน
ค่ะ
สอง เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะ
จ้ะ
กว่าจะดีขึ้นอะนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ค่ะ สิบ เม็ด
สิบ เม็ด สิบ เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลย ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่ สิบ เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลย ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจ แล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงาน ทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก หยุดกินหยุดกินตอนนี้อืม
อืม เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว สิบ เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้ว แล้วเช็กความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อืม
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึง ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ ก็กังวลน่ะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่า เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ ไม่อยากเป็นภาระด้วย แล้วก็ทรมานด้วย ถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียง
ค่ะ
เป็นผู้ติดเตียง อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราไม่อยากเป็น
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น
ใช่
เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่ พัน กว่าบาทนะ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแล
อื ม
ก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อา เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพัน
ค่ะ
กว่าบาทเนี่ย ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา เรากันไว้ ตั้ง ป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อา ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเอง เพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง อย่าเป็นภาระให้ลูกหลาน อย่าขี้เหนียว
อืม
อย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
โอ้โฮ นี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดี เงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮ นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดี คิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบ เรายังมีอาการเวียนหัวที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ย เรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงิน พัน
ืม
กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะ บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่ อย่าเสียดายเลย
อือฮึ
สำหรับผู้สูงอายุอะอย่าเสียดายเงิน อย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะ เงิน เอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่า แล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่ ส สุขภาพแข็งแรง
อ
แล้วเราไม่ ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ืม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืม ถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืม
ค่ะๆ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะ ของคนที่คุณป้านะคะ เคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบ แล้วก็ เอ่อ ใช้ชีวิตลำบาก ตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลา เคยอ้วกแล้ว เคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ เค โอ เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อ ลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
เออ จ้ะ
อ๋อ สุดยอดมากๆ
ลืมเลยว่าป่วย <chuckles>
เลย เออ ลืมไปเลยว่าป่วย ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่
ค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี แต่วันนี้ไม่พอนะคะ คุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะ ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริง อ่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
อ่ากล่อง เค โอ เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ
เคโอ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงอะเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปไหน
เคโอ
ค่ะ
เป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงค่ะสีแดง
สีแดงอะเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
ค่ะ สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
ส สามสิบ ค่ะสามแผงแผงละสิบ
อ่าสามสิบอ่าเดี๋ยวให้คุณป้าหยิบนะเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงบรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยสิบวันนะคะ
ค่ะ
รู้เรื่องเลยอ่านะคะ ทานเข้าไปแล้ว
ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะจะวูบ
ค่ะ อือฮึ วูบเคยวูบแล้วคือนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะค่ะ ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะ เค โอ คุณปุ๊กนะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่จังหวัดพะเยาอำเภอดอกคำใต้นะ ก็อย่างที่ปุ๊กทำคลิปให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าปุ๊กบินมาจากกรุงเทพเลยนะ เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริง ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะ เราลงพื้นที่จริงนะ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
สี่สิบปี ค่ะ อ่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาอากาศของภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เย็นเย็นมากๆค่ะเย็นเย็น
เย็นๆนะคะเราสองคนก็ใส่เสื้อไหมพรมนะคะ วันนี้บุ๊กก็นะคะมีเคสที่ดีๆนะคะ ประสบการณ์ดีๆที่ลูกค้าเคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยนะคะ บ้านหมุน แล้วทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้แล้วเรียกได้ว่าเห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังนะคะว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ คุณแนทมีความแตกต่างกันยังไงคะก่อนทานนะคะคุณแนทมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนทานนะคะ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะ มันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังยังค่ะมัน
แต่ว่ามีรู้สึกว่ามันจะวูบ
เออมันมันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
อืมแล้วอาการแบบนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ
ประมาณสองสามสองสามครั้งอะค่ะ
สองสามครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมากๆเลย
ค่ะแต่มันทรมานเนาะค่ะ
อืม ค่ะใช่
เป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญนะคะ
อืม มันสร้างความรำคาญให้เรา
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ว อ่า คุณแนทรู้จักผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ได้ไงคะ
เอ่อพอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะ
อืม อืมอืม
เราก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณสองกล่อง
อ๋อ ค่ะซื้อสองกล่องแล้วทาน
ค่ะ
เอ่อ ยังไงอยู่คะ ตอนที่ทานอยู่
ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอะค่ะ
อืมทานวันละสองเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
คุณนัทคิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเราเราเรายอมจ่ายค่ะถ้าเราสุขภาพดีค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุ้มมากนะ อืม ถ้ามีคะแนนนะคะ ให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณนัทให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริง
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจ
จ้ะประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมากๆค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ คุณนัทบอกว่านะคะ ไม่เพียงแค่นะคะ มาแชร์ประสบการณ์วันนี้ยังจะมาทานให้ดูด้วย เป็นการยืนยันว่ากินจริง
ค่ะ
เห็นผลจริง ไม่ได้มีการว่าจ้างเนาะคุณนัทเนาะ
ค่ะไม่มีการว่าจ้างแน่นอนค่ะ
อืม สินค้าเราอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่มีปัญหานะ อ่ะ เดี๋ยว เค โอ อะค่ะ หนึ่งกล่องมันมีกี่ เม็ดคะ
หนึ่งกล่องจะมีสามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนเอ่ย
อ่า เป็นเม็ดสีแดงๆ แคปซูลสีแดง
อ่านะคะ เดี๋ยวคุณแนทนะคะจะแกะมาให้ดูให้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าลักษณะเม็ดของแคปซูลมันจะเป็นแบบไหนนะคะค่ะแกะออกมาแล้วนี่ก็เป็นแผงที่คุณแนททานอยู่เนาะค่ะ อ่านะคะ ทานอยู่
ค่ะแผงเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
ข้างในจะเป็นแคปซูลสีแดงๆค่ะ
เห็นไหมคะ อ่านะคะ ลักษณะอ่าเป็นแคปซูลนะคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ทานง่าย
ถ้าเป็นแคปซูลทานง่ายค่ะ
อืมนะคะเดี๋ยวคุณแนทนะคะ ก็จะทานให้ดูกันเลยตอนนี้ในเป็นเวลาในช่วงเช้าคุณแนทก็ปกติทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอยู่แล้วอ่า
อ่าทานเช้าใช่ค่ะ
นะคะ ก็ทานกับน้ำเปล่าเราปกติได้เลยค่ะ เพียงแค่วันละสองเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ คุณแนทดีขึ้นตั้งแต่สิบห้าวัน ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะ แล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
อ่า พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ บางปู เนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะ ก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะ โอเค มาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ พี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่า ก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืมค่ะ ก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ
อื
search หาเพราะว่าการกินยาบำรุง
มค่ะ ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ เค โอ มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานไปแล้วค่ะ เห็นผลตั้งแต่เอ่อเม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่สิบค่ะ
เม็ดที่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหหนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะ พี่แสงเพชรนะคะ ทานเพียงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆอะค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะเออดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการหนึ่งปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะเอ่อแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วนะคะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มีถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะ นี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
จะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกทุกทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อะฮะ
เค โอแล้วอาการมันดีขึ้น
ค่ะ
มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะ บอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน เค โอ ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
สาม มีสามแผงสามสิบเมตร
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ค่ะ คุณพ่อทานจริงๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะ คุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเม็ด
ประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
ประมาณสิบเม็ดก็อ่า ห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะทำงานได้ปกตินะอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ตามปกติ ประทับใจมากครับ
อืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
อืมดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น เค โอ นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะ
แดงสีแดง
นี่นะคะวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกอัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ